คืออยากให้ทุกคนนะครับเอาไปคิดเอาไปทำแล้วก็จะได้รวยขึ้นเหมือนกับผมกูเลิกสอนมึงเลยแล้วกันมึงใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของมึง
สวัสดีครับ ช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรก วันนี้มาใน part ของการพูด เกี่ยวกับไลฟ์โค้ชหรือว่านักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพอดแคสต์ น่าจะเต็มรูปแบบและยาวที่สุดในช่องของผมเลยนะครับ หลังจากกระแสข่าวของฌอนบูรณะหิรัญนะครับ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังนะที่มีดราม่าต่างๆ ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบ แล้วก็มีการออกมาแฉข้อมูลในเรื่องของ กระบวนการ เรียรายเงินที่เอาไปบริจาคและเอามาใช้ใน การโปรโมทเพจ ทำเพจส่วนตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ ผมอยากจะบอกว่า โมเดลไลฟ์โค้ชเนี่ยในประเทศไทยอ่ะ มัน หรือนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยมันถูกมองติดลบ เพราะพักหลังเนี่ย ปัจจัยในเรื่องของประชาชนหรือว่า ผู้เสพสื่อเนี่ย มีความคิดหรือทัศนคติมองมุมกว้าง ถ้าจะให้พูดกันง่ายๆก็คือ ฉลาดขึ้นแล้วก็รู้เท่าทันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โมเดลในไทยเนี่ยมันถูกเอาไปใช้กับพวกธุรกิจอย่างขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ ซึ่งสุดท้ายพอมันออกมาในแง่นั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพรวมของวงการไลฟ์โค้ชเนี่ย มันดูแย่ลงนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะมาพูดวิธีการเป็นไลฟ์โค้ชดีกว่า ไลฟ์โค้ชจะเป็นคนที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับคำคมเยอะมากนะฮะหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ เอ่อพ่อสอนรวยหนังสือที่ เป็นหนังสือจากต่างประเทศ คือเขาจะมีคำคมแล้วก็ เอามาใช้กับประยุกต์ใช้กับ เอ่อให้เหมาะกับบ้านเรานะฮะ สองเนี่ยประวัติชีวิตเนี่ยเขาจะค่อนข้างหลายคนจะค่อนข้างรันทดเลยนะก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตก่อนที่จะมาเป็นไลฟ์โค้ชที่พูดบนเวทีที่วันนี้เรานั่งฟังเขาอยู่เนี่ย ชีวิตก่อนหน้านั้นต้องแย่นะครับ ต้องจนต้องไม่มีเงินแล้วก็เขาจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานที่สื่อไปแหละว่าวันนี้ ผมมีรถ หรูผมมีบ้านผมมีเพราะผมพยายามเพราะผมมีวิธีการ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะเอาวิธีการนั่นแหละมาขายคุณคุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนเขาไหม คุณคุ้นไหมฮะโมเดลตรงซึ่งผมที่เคยรู้จักมาจากในอดีตนะครับบางคนต้องไปเช่ารถนะ มาถ่ายรูป เพราะอะไรเพราะธุรกิจพวกนี้ไม่ได้ขายของจริงๆเขาหวังจะ มีลูกข่ายนะฮะเพื่อ ส่งเสริม ก็เหมือนตอนนี้ที่แอป แอปแอปหนึ่งนะฮะของจีนที่กำลังโดนโจมตีอยู่นะฮะ ในเรื่องของคลิปการทำคลิปเนี่ยไลฟ์โค้ชส่วนใหญ่จะใช้คลิปที่เป็น ดนตรีเป็นเปียโนนะฮะเป็นเปียโนหรือเป็นเครื่องสายลองสังเกตนะคลิป ไม่มีคลิปไหนเลยที่ไลฟ์โค้ชไม่มีเสียงเพลงหรือเปียโนมันจะต้องเป็น เพลงแบบตึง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 ค่อยๆไล่ไปคือคือจิตวิทยาในเรื่องของ มนุษย์ที่ฟังแล้วมันจะรู้สึกฮึกเหิมอ่าใช่ไหมฮะ สี่ กระบวนการคิดนะฮะเขาจะซับซ้อนเพราะอย่างผมบอกว่าผู้เสพสื่อในประเทศไทยตอนนี้ ไม่ได้หลงเชื่อคุณง่ายๆนะฮะเรื่องของการทำคลิป คลิปเนื้อหาของไลฟ์โค้ชหรือนักผู้สร้างแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการนะฮะ how to ซึ่งแน่นอนว่า เขาจะขายของเรานั่นแหละเขาจะไม่บอกหมดแล้วเขาก็จะมาเรียนเพิ่มหรือว่าซื้อคอร์สออนไลน์ เป็นการขาย knowledge ความรู้นะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ไม่มีต้นทุน แล้วสังเกตดูนะครับผมยกตัวอย่างยูทูบเบอร์ก็ได้ คุณเคยดูยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ทำคลิปแบบ how to ไหมฮะ หนึ่งพัน Subscribe แรกเร็วที่สุดทำยังไง วิธีการทำให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงยอดวิวสายขาว คำพวกนี้เป็นคำที่เชิญชวนให้เข้าไปฟังแต่ผมพูดจริงๆว่า เวลาไปฟังเนี่ย มักจะไม่ได้อะไรผมถามคำหนึ่งว่าถ้าคุณมีวิธีการที่จะรวยหรือว่าอะไรเงี้ยคุณจะมาบอกคนอื่นหรือหรือเปล่าครับ คุณไม่บอกอยู่แล้วแล้วคุณสังเกตคลิปพวกนี้นะที่เป็น how to สอนนู่นนี่นะ ไม่ไม่รวมสอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมอะไรนะฮะ คลิปเขาอ่ะไม่มีใครต่ำกว่าสิบนาทีเพราะอะไร เพราะเวลาเข้าไปฟังอ่ะเขาจะพูดวกไปวนมานู่นนั่นนี่แต่ไม่เข้าไม่เข้า จุดหลักที่เราที่คนฟังอยากรู้ทีคนฟังมันก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะรู้ตัวรอบไปประมาณห้านาที แล้วก็เริ่มขยับเริ่มกดข้ามข้ามข้ามจนสิ่งที่อยากฟังบางคนนะบางช่องไม่มีเลยนะ แต่เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ เขาก็พูดรวมๆภาพรวมไม่ลงลึกรายละเอียด แต่ผมคิดว่าถ้าอยากจะได้รายละเอียดจริงๆก็คงจะต้องซื้อของซึ่งตรงนี้มันต้องเสียเงินอยู่แล้วเขาจะไม่มาอัดพูดให้คุณฟรีๆนะ ต่อไปการทำรูปนะฮะสังเกตไหมฮะรูปของพวกบุคคลที่เราเข้าไปใน Facebook แล้วเรามองว่าเขาเป็นไลฟ์โค้ชแน่ๆ รูปเขาจะมีไม่กี่ท่าหรอกครับใส่สูทยืนกอดอก แล้วก็ทำท่าแบบว่า มั่นอกมั่นใจว่าเฮ้ยฉันประสบความสำเร็จ แล้วทุกคนก็จะมี template เป็น วงกลมคล้ายๆวงกลมหรือเป็นคล้ายๆกรอบรูปนะ เขียนข้อความโค้ชอาจารย์ครู อันนั้นก็เนี่ย แล้วก็เป็นกรอบรูปคล้ายๆแบบประมาณเป็นบุคคลสำคัญนะ Hall of Fame อะไรอย่างนั้นนะต่อมา วิธีการโพสต์ แน่นอนว่า ไลฟ์โค้ชเนี่ยคงไม่มีคลิปหรือคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟเราทุกวันหรอก วิธีการสร้างเพจ Facebook ให้เติบโตที่ง่ายที่สุดนะฮะไม่ใช่แค่ไลฟ์โค้ชครับ ทุกวงการนะครับขายออนไลน์นู่นนั่นนี่เอาคำคมมาลงอ่าไลฟ์โค้ชก็จะเป็นคำคมเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จนู่นนั่นนี่เอารูปสวยๆ template ของเพจ ว่าแต่ไปดูรูปคนอื่นเข้ามานะแล้วก็ไปดูคำคมคนอื่นเข้ามา มาลงคำคมเนี่ยวันหนึ่งลงสิบโพสต์แม่งก็โดนคำคมมันเป็นอะไรที่ง่ายกดไลค์ง่ายกดแชร์ง่าย เรียกคนง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูถ้าใครเริ่มที่จะโพสต์คำคมบ่อยๆเนี่ย แปลว่าเขาเริ่มจะเข้าสู่วงการไลฟ์โค้ชหรือ หรือว่าเขาจะขายออนไลน์แล้ว ดังนั้นก็จะเริ่มมี โครงการช่วยสังคมละช่วยสังคมปลูกป่าปลูกต้นไม้ ให้อาหารแมว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเขาทำดีอย่าไปขัดเขาเลย แต่ทีเนี้ย ถ้ามันเกิดกระแสแบบของฌอนเนี่ย ที่บอกว่า บริจาคเราเอาเงินบริจาคเนี่ยไปโปรโมทเพจอะจ้างตัวเองทำเรื่องไฟป่า มันก็แสดงให้เห็นว่าตรงนี้มีความไม่โปร่งใสแล้วก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่คือมีผลประโยชน์ทับซ้อนที่เจตนาไม่ได้อยากจะ ให้สังคมที่ดีขึ้นจริงๆนะฮะ ต่อมาจะเริ่มระดมทุนแล้ว ระดมทุนช่วยเหลือคน วางตัวเองเนี่ยเป็นไอคอน iconic คนดีแห่งความดีนะครับซึ่งพอบอกว่าเป็นคนดีปุ๊บเนี่ยมันก็ยากที่จะมีอะไรมาทำลายยิ่งมี เอฟ ซี มีแฟนคลับเนี่ย แฟนคลับก็คือตัวเกราะป้องกันของพวกเขาที่จะไม่ให้ใครมาโจมตี มีคนพร้อมจะ support นะฮะ พวกนี้เนี่ยเวลามีกระแสสังคมหรืออะไรเนี่ยเขามักจะมีแนวคิดหรือว่าคำคม แปลกๆเพื่อให้เกิดการแชร์ เพื่อให้แย่งพื้นที่สื่ออยู่ในกระแสบางบางคนเนี่ยพูดโดนมากๆเนี่ย สื่อไปเขียนได้ลงโฆษณาฟรีด้วยซ้ำต่อไปเนี่ย ผมคิดว่าเป็น point หลักของ ของคลิปนี้เลยนะที่ผมที่ผมต้องการจะสื่อสารออกไป ก่อนหน้านี้เนี่ยผมอะได้ติดตาม ยูทูบเบอร์อยู่หลายคนนะครับ แล้วก็ช่องดังๆอย่างช่องเด็กๆอย่างเงี้ยฮะ ที่ ในประเทศไทยเนี่ยช่องที่ cast เกมหรือว่าเกี่ยวกับเด็กเนี่ยจะโตเร็วกว่าในธุรกิจหรือว่าความชื่นชอบอื่นๆนะฮะ ผมบอกได้เลยว่ามีหลายคนที่ ดังมาจากแนวทางความสนุกสนานเกรียนแกล้งคน หรือว่าคลิปวาไรตี้ทดลองทดอะไรทดลอง ผมก็อย่างเต้เซนไฟนะฮะ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่ เขาเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยน character ยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าหนึ่งคลิปเปลี่ยนชีวิตเต้เซนไฟเนี่ยคลิปเปลี่ยนชีวิตเนี่ยหลายปีมาแล้วนะเป็นคลิปแรกที่กินอาหาร เอ็ม ไอ อี เลยสื่อทุกสื่อลงหมด ผมจำได้หัวข้อที่สื่อลงก็คือหนุ่มทดลองกินอาหารของทหารอเมริกาแชร์กว่า ล้านครั้งแชร์กว่าสองล้านวิวดูรับชมแล้วกว่าสิบล้านวิวตอนนั้นยูทูบเบอร์ยังเป็นอะไรที่ใหม่อยู่และเต้ก็เพิ่งจะ ดังแรกๆนะครับแต่เขาช่องเขาเกิดมาจาก cast เกมนะมีอยู่พักหนึ่งเนี่ย เต้เนี่ยเปลี่ยน character นะ เขาเคยเปลี่ยน character เป็นเกรียนๆมาแล้วแต่ทำได้ไม่กี่คลิปคิดว่าเขาน่าจะ ไปดูตัวอย่างช่องเด็กอื่นๆที่เกรียนแล้วแฟนคลับเยอะมีช่วงหนึ่งเต้จากคนที่จะมี character อู้ว้าว สุดยอดไปเลยครับ โอ้ดูนี่สิครับผู้ชมมันไม่น่าเชื่อเลยครับนี่คือ character ของเต้ อยู่ดีวันหนึ่งเต้มาเกรียนครับแลบลิ้นปิ้นตาผมจำได้เลยซึ่งมันไม่เข้ากับเขาเลยแล้วเขาก็เป็นได้ไม่นานแล้วกลับมาเป็นแบบ แบบปกตินะฮะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งพูดประมาณว่า กูจะสอนให้พวกมึงรวย แล้วพวกมึงไม่อยากได้ก็เรื่องของมึง อ่าแล้วก็จะมีประมาณว่าถ้าสนใจคำด่าผมก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอกซึ่งทั้งหมดเป็นคำคมในหนังสือหมดเลยแล้ว เต้เนี่ยเขาอ่านหนังสือเยอะเป็นหนังสือแนวนี้ด้วย
คำถามที่สี่ เต้ครับคำคมบางเรื่องก็ปล่อยให้มันอยู่ในหนังสือนั่นแหละ ถ้าเต้หยิบมาใช้ไม่ถูกเวลาไม่ถูกกลุ่ม มันก็สร้างศัตรูให้ตัวเองเพิ่มขึ้น นั่นเองครับ เต้มีแนวคิดที่ดีจากหนังสือ How to ต่อไปต้องคิดรอบคอบกว่านี้ ถ้ายังไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่ม คือผมอยากบอกกลับไปนะครับว่าเจตนาจริง ๆ ของผมเนี่ยคืออยากให้ทุกคนนะครับเอาไปคิดเอาไปทำแล้วก็จะได้รวยขึ้นเหมือนกับผม แต่แม่งกลับมาอิจฉาผม แล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งยิ่งเกลียดผมก็ไปอีกนะครับ ผมก็ เออก็อย่างที่ว่าแหละมันใช้ไม่ถูกกลุ่มนะ ซึ่งมันก็สร้างศัตรูเพิ่มดีๆนั่นเอง แต่ว่า อืมเมื่อผมรู้แล้ว ผมก็จะแบบไอ้เหี้ยกูเลิกสอนมึงเลยแล้วกัน มึงใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของมึงอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดอยากรู้หรือสนใจจริงๆ ค่อยเดินมาถามกู เหยียดพ่อเหยียดแม่มึงสิ โอ้โห กูสาหวังดีนะครับ นะ ก็โอ้โห ในคำพูดของกูกูหวังดีอยู่นะ แต่ เอ้ยอย่างที่พี่เขาบอกกันนะว่า ถ้ามันจะเกลียดยังไงมันก็เกลียดนะครับ อยู่ใกล้ๆจะตบให้สิวหายเลย ก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับ ก็มาดิเออมันหล่ออยู่เว้น เออ ถ้าเกิดเอาคำคมมาใช้ผิดกลุ่มเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสีย ใช่แล้วครับ มันก็ส่งผลเสียแน่นอนนะ ซึ่งถ้าคนพวกนั้นผมอยากเผยแพร่ให้คนพวกนั้น แต่ว่าคนพวกนั้นไม่ต้องการ ผมก็จะหยุด ซึ่งเอาตรงๆ ผมก็อยากให้ชีวิตคนพวกนั้นดีขึ้นในการที่เอาคำคมของผมที่ผมเอามาเผยแพร่ต่อนะ เอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์นะครับ อืมเมื่อในเมื่อพวกเขาไม่ต้องการก็ชีวิตใครชีวิตมันครับ
อ่า แล้วก็มีอีกคนนึง ชื่อช่องว่า Yes I Go เป็นเด็กใต้นะครับ ที่เรารู้จักเขาเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเป็นคลิปวาไรตี้นะฮะที่เขา
ส่วนเพื่อนกางเกงยีนหมดแล้ว
ไปเรียนที่จีนตอนนั้นแล้วเขากินลูกชิ้นน่ะกินลูกชิ้นเป็นคลิปง่ายๆเลยนั่งกินลูกชิ้นของจีนลูกชิ้นทอดเนี่ยเกือบสิบห้าไม้มั้ง
หมดไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่า กินหมดไหมเดี๋ยวลองมาดูนะว่าผมจะกินหมด
ทะลุกี่ล้านไปแล้วไม่รู้ซึ่งมันดูเพลินมันดูวาไรตี้มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยยาซีนของ Yes I Go เนี่ย เริ่ม มาพูดถึงการสร้างรายได้ เรื่องของการไปเป็นวิทยากร ซึ่งตอนหลังยาซีนได้รับรับหน้าที่ไปพูดสร้างแรงบันดาลใจตามมหาลัยที่ที่จังหวัดที่เขาอยู่เนี่ยทางใต้เนี่ย ยะลาหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะปัตตานียะลาเขาได้รับการไปพูดเยอะมากแล้วก็เป็นเหมือนแบบ ตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จของของเด็กรุ่นใหม่อาชีพยูทูบเบอร์ ซึ่งตอนหลังยาซีนก็พยายามเปลี่ยนตัวเองจนถูกแฟนคลับในคอมเมนต์นะฮะเริ่มบอกว่ายาซีนแปลกไปนะ
ดีจ้าตัวเอง ผมยาซีน <laughs> คลิปนี้นะผมจะไม่มีการตัดต่อและไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรในการพูดอะไรเลย เพราะทุกอย่างผมอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมาจากหัวใจ ปัจจุบันเนี่ยนะ มันมีดราม่าหนักมากๆ ผมเข้าใจดี หลักๆเลยคือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ Yes I Go เฮ้ยทำไม ยาซีนเปลี่ยนแปลงไปเยอะจังทำไม Yes I Go เปลี่ยนแปลงไปเยอะจัง โอ้โห ถ้ายังคงจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้กูขอกด unsubscribe แล้วกันนะ โอ้รู้สึก Yes I Go มันเริ่มเบื่อแล้วไม่น่าตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวก่อนให้ผมได้อธิบายอะไรบางอย่าง หลายๆคนเนี่ยเข้าใจ Yes I Go ในนามที่ว่าแบบ ท่องเที่ยว แต่จริงๆรู้ไหม Yes I Go จุดประสงค์ที่ผมสร้างมันขึ้นมานี่เลยเนี่ยนะ คือ ผมสร้างมันขึ้นขึ้นมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้เสียงของผมไปถึงผู้ฟัง ถ้าคนที่ได้ติดตาม Yes I Go จริงๆ เวลามีหนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์ผมนักข่าวหรือว่ารายการอะไรต่างๆ นานา หรือว่าบนเวทีใหญ่อะไรต่างๆ นานา เวลามีคนถามว่า ทำไมต้อง Yes I Go สร้าง Yes I Go ไว้เพื่ออะไร ผมจะตอบมันทันทีเลยว่า Yes I Go มันไม่ใช่ช่องท่องเที่ยว แต่มันเป็นช่องที่ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้เสียงของผมเนี่ยเนี่ยเสียงของผมเนี่ยไปถึงผู้ที่ต้องการมัน โอ้โห ฝากผม
เขาพยายาม เข้าสู่กระบวนการของการเป็นไลฟ์โค้ชมากเกินไป นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดลึกๆเลยว่าเพราะอะไรเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์ หรือคนดังเนี่ยที่ดังขึ้นมาจากปกติเนี่ยแล้วหลังๆอยากจะทำเป็นไลฟ์โค้ชหรือนักพูดสร้างแรงบันดาลใจมันมีผลประโยชน์อะไรเยอะกว่าที่คิดนะครับแล้วผมก็คิดว่าคนพวกนี้ เขาทำทำหารายได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์อ่ะเขาก็จะต้องเรียนรู้จากโลกออนไลน์ว่าวิธีหาเงินเป็นยังไงมันน่าจะมีคอร์สที่ไปเรียนแล้วไปเจอยูทูบเบอร์ไปเรียนกันแล้วก็ไปเจอกันเองแล้วก็มาทำเหมือนกันอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางที่มีการสอนเปิดคอร์สสอนเลยนะ แล้วยูทูบเบอร์ที่ พอดังๆแล้วเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยการไปซื้อคอร์สพวกนั้นมาเรียน ไม่ว่าจะเป็นไปอบรมหรือว่าซื้ออีบุ๊กมาอ่าน เหตุผลที่เน็ตไอดอลหรือยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยพยายามผันตัวเองมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจหรือไลฟ์โค้ชเนี่ย หนึ่ง เงินจาก การทำงานบนช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะฮะ แน่นอนว่าสมมุติว่าเขาทำ YouTube เขาก็ได้รับเงินจาก Google บริษัท Google เป็นเจ้าของ YouTube ใช่ไหม Google AdSense สอง เงินจากการขาย e-book knowledge สินค้าประเภท knowledge ความรู้เป็นสินค้าที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องลงทุน เวลาขายกันเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกคลิปเนี่ย อาจจะมาพูดแบบ ตั้งชื่อว่าวิธีการ รวยภายในนู่นนั่นนี่ วิธีการ คือจะพูดแรงบันดาลใจนะ ออกจากงานแล้ว ทำ ปรับวิธีคิดเปลี่ยนชีวิต แล้วก็สุดท้ายก็จะบอกน้ำน้ำอ่ะมีแต่น้ำคลิปที่ดูฟรีอ่ะแล้วนั้นก็จะมี inbox เข้ามาซื้อคอร์สได้ ซึ่งก็เอาไปก็พอจะโอนเงินปุ๊บก็ส่งกันทาง ระบบ ออนไลน์ได้เลย สาม เมื่อดังแล้วสปอนเซอร์ก็จะเข้าหา ถูกไหมฮะ ก็ มี character มีคนติดตามมีคนติดตามเยอะๆ ยังไงก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาหาอยู่แล้ว และส่วนใหญ่ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือไลฟ์โค้ชเนี่ย ภาพลักษณ์เขาจะดีนะฮะ เขาคง ไม่มีภาพลักษณ์แบบ กินเหล้าสูบบุหรี่ไม่ เขาก็จะแนะนำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างมันเข้ามาง่ายอยู่แล้ว รังนกไหม คอมพิวเตอร์ไหม สนับสนุนเป็นเครื่องคอม กล้องไหม สนับสนุนเป็นกล้อง สปอนเซอร์เข้ามาในรูปแบบของทั้งเงินแล้วก็สิ่งของนะครับ หลังจากดังแล้วเนี่ย พวกนี้นะครับ เขาจะมีเสื้อ เสื้อ แน่นอนว่า ต้องเป็น โลโก้ของเขา ชื่อของเขา ชื่อช่อง ชื่อเพจ อะไรก็ตามที่เป็นตัวเขาอะ ออกมาขาย และเวลาออกมาขายเนี่ย เขาก็จะใช้ วิธีการว่าสนับสนุนช่อง สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจ อันนี้ อันนี้ก็ง่ายๆ แต่ก็จะมีแนวๆแบบ รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิ อ่า รณรงค์ เป็นเสื้อรณรงค์ ต่อต้านการบูลลี่ ต่อต้านการเหยียดเพศ ต่ออะไรก็ตามที่เป็นรณรงค์เพื่อสังคมให้ดีขึ้นน่ะ แต่ยังไงเขาต้องมีโลโก้เขานะ หนึ่ง ได้เงินเข้า เข้า เข้า เข้ากระเป๋า สอง ประชาสัมพันธ์ สาม ภาพลักษณ์คนดี นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย วิธีการหาเงิน ถ้าเป็นไลฟ์โค้ชประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เป็นนักพูดประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เป็นวิทยากรรับเชิญ บาง ตามมหาลัย บริษัทบริษัททุกปีทุกปีของทุกองค์กรก็จะต้องมีการจัดงานสัมมนาก็จะเชิญไลฟ์โค้ชพวกนี้แหละไปพูดพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจบางคน รับเป็นที่ปรึกษาตามบริษัทต่างๆที่ปรึกษาคืออะไรไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ปรึกษาไงก็รับเงินเดือนอะแต่ไม่เข้าออฟฟิศ สมมุติคุณที่เป็นที่ปรึกษาคุณไม่ต้องเรียกเงินเดือนเยอะเรียกที่ละหมื่นห้าคุณรับเป็นที่ปรึกษาสัก สามสี่ ที่ต่อเดือนมันก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งแล้วอะ แต่ดังนั้นพอโด่งดังระดับมหภาคนะครับระดับประเทศเขาจะเริ่มต่อยอดไปที่การ ระดมทุนช่วยเหลือโครงการต่างๆนะฮะ โดยชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็เป็นชื่อเสียงด้านบวกนะฮะการระดมทุนช่วยเหลือคนก็เป็นเรื่องที่ดี ได้รับการประชาสัมพันธ์ ตัวเองแล้วก็ได้รับคำชมมีแต่ได้นะครับ นี่ฮะ เงินที่เข้ามาเราก็ไม่เรา ไม่มีใครจะไปกล้าตรวจสอบไม่มีใครสงสัยหรอกว่าเอาไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะ เอฟ ซี คำว่าเป็นคนดีนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นบุคคล ระดับที่ ผู้คนเนี่ยรู้จักให้การนับถือส่วนใหญ่ไลฟ์โค้ชหรือนักพูดพวกนี้จะมีคำว่าโค้ชนำหน้าอาจารย์นำหน้าครูนำหน้า เรียกว่าบีบารมีนะมีบารมีคุณไปไหนก็โอ้โหคุณอาจารย์โค้ชถูกไหมฮะ ถึงขั้นนั้นแล้วชี้นำสังคมได้ ชี้นำกระบวนการคิดทางสังคมสร้างแรงกระเพื่อมทางสังคมได้ พูดอะไรก็ โจมตีเรื่องไหนก็ได้สมมุติว่า สื่อก็ให้ความสำคัญเพราะถ้าพูดอะไรปุ๊บอ้างอิงเอาไปเขียนได้ยอดกลายเป็นบุคคลระดับที่สื่อให้ความสนใจแล้วตรงนี้ถ้าเป็นขนาดนั้นแล้วเนี่ยเผลอๆได้ไปรับเชิญสัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเวลามีกระแสข่าวอะไรไปนั่งวิเคราะห์วิจารณ์ ก็มีก็มีรายได้เข้ามาอีก จากนั้นต่อยอดไปเล่นการเมืองอ่าในเมื่อคุณชี้นำสังคมได้ คุณสามารถ พูดอะไรแล้วคนหมู่มากเนี่ย คล้อยตามได้แน่นอนมันจะมีคิวเกี่ยวกับ เรื่องผลประโยชน์ ทางการเมืองเข้ามานะต่อยอดไม่ว่าจะไปเล่นการเมืองด้วยตัวเองลงสมัครสสหรือว่าถิ่นราชการส่วนท้องถิ่น ก็กลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลขึ้นมาแล้วนะ และสุดท้ายนะครับก็คือรวยครับ รวยล้นนะ เข้าคอนเซปต์ไลฟ์โค้ช ปล่อยให้เงินทำงาน Passive Income ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยรายได้ อีบุ๊ก เนี่ยมีคนซื้อแอดมินก็ตอบโอนส่งส่งให้ไม่ต้องไปนั่งสอน ต้นทุนก็ไม่มี เสื้อผ้า โลโก้ของที่บอกว่า ต่อต้านนู่นนั่นนี่เป็นโลโก้ตัวเองประชาสัมพันธ์ไปด้วยได้เงินไปด้วยไม่ต้องไปนั่งขายนี่ก็มีคนมาซื้อ เป็นวิทยากร เป็นวิทยากร เป็นที่ปรึกษาองค์กร อะไรอีกล่ะ โฆษณาวิทยุไหมพูด ที่เป็นโฆษณาที่ใช้เสียงอย่างเดียวผมโค้ชตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วันนี้ผม กิน Toyota Fortuner แล้วสุขภาพดีมาก ก็เป็น Passive Income หลังนั้นเงินทำงาน YouTube คลิปในช่อง เงินทำงานวิ่งเข้าเรื่อยๆ Passive Income รวยล้นนะครับ อันนี้คือ <coughs> ทั้งหมดที่มาวิเคราะห์ ว่าวิธีการเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยคุณจะต้อง ทำแบบไหน กับทำไม ยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลหรือคนดังหลายๆคนอยากจะผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ก็ หากว่า มีการไปพูด ให้ กระทบกับใครหรือว่าพูดให้เข้าใจผิดหรืออะไร <coughs> ขออภัยไว้ตรงนี้ถ้าอะไรไม่ถูกต้องนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนอกจากข่าวสารแล้วก็ยังมีการพูดพอดแคสต์วิเคราะห์วิจารณ์ผมเป็นช่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องการที่จะสื่อสารบางอย่างของตัวเอง เพื่อยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับไม่มีความลับที่จะประสบความสำเร็จมันเป็นผลจากการเตรียมการทำงานอย่างหนักและเรียนรู้จากความล้มเหลว ก็ใครที่อยากได้เทคนิคดีๆหรือว่าแนวคิดดีๆแบบนี้นะครับเพิ่มเติมครับที่จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับหลังไมค์นะครับผมขายคอร์สละไม่แพงครับคอร์สละห้าหมื่นครับ ก็ติดต่อผมมาได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ